รวมพลังทีวี สถานีข่าว ข่าวข้นเพื่อคนตะวันออก อบจ.ระยองนำร่อง นำรถโดยสารไฟฟ้ามินิบัสมาใช้ มุ่งการเปลี่ยนระบบการขนส่งแบบไร้มลพิษ สอดรับ อี อี ซี ของการเป็นเมืองอัจฉริยะ Smart City สมบูรณ์แบบ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาตากสินระยอง ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายปิยะปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง รับมอบรถโดยสารไฟฟ้ามินิบัสจำนวน สอง คัน ราคา สิบห้า ล้านบาท พร้อมสถานีชาร์จรถไฟฟ้า จำนวน สอง หัวจ่าย จากนายสมศักดิ์ พเนียงทอง กรรมการผู้จัดการบริษัทโมบิลิตี้วันจำกัด ผู้ผลิตรถโดยสารไฟฟ้ามินิบัส ทั้งนี้เพื่อนำไปใช้ในการศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาตากสินระยอง สำหรับรถโดยสารไฟฟ้ามินิบัสรุ่นดังกล่าว ผลิตและพัฒนาโดยบริษัทโมบิลิตี้วันจำกัด มีขนาดความยาว แปดจุดหนึ่ง เมตร จำนวน ยี่สิบสาม ที่นั่ง ระยะทางวิ่งสูงสุดได้ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร เป็นรถที่มีเทคโนโลยี ระบบอัจฉริยะทั้งคัน มีความคล่องตัว มีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน เพื่อความปลอดภัยสำหรับคนขับและผู้โดยสาร นอกจากนี้ทางบริษัทยังได้ติดตั้งสถานีชาร์จสำหรับรถไฟฟ้า โดยเป็นระบบชาร์จเร็ว ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ จำนวน สอง หัวจ่าย ใช้เวลาชาร์จเพียง หนึ่ง ชั่วโมง ตั้งบริเวณหน้าอาคารเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาตากสินระยอง เพื่อความสะดวกแก่ผู้ใช้งาน นายปิยะปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองกล่าวว่า โครงการจัดซื้อรถโดยสารไฟฟ้า และสถานีชาร์จรถไฟฟ้าขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ดังกล่าว ถือว่าเป็นครั้งแรกที่นำรถโดยสารไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาใช้ในจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาระบบโดยสารที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ ทั้งยังช่วยลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รวมทั้งเพื่อเป็นการให้เมืองระยองเปลี่ยนไปสู่ระบบการขนส่งแบบไร้มลพิษ เป็นเมืองที่ทันสมัยน่าอยู่และยั่งยืน นอกจากนี้รถโดยสารไฟฟ้าและสถานีชาร์จยังเป็นประโยชน์ต่อบุคลากร นักเรียน นักศึกษาที่จะได้เรียนรู้เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า อันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเมืองอัจฉริยะ Smart City สมบูรณ์แบบตามเป้าหมายของโครงการ อี อี ซี ของรัฐบาล